สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆค่ะ ถวายลมหายใจนะคะ ให้พลังงานของเราทานศีล ภาวนาที่กระทำมาเป็นสะพานบุญค่ะ เชื่อมต่ออนันตจักรวาลนะคะ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ ร่วมกันแผ่ความรักความเมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหารค่ะ แผ่ไปทั่วราชสากล แผ่ไปไม่มีประมาณ แผ่ไป ไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชัง ให้ความสงบสุขเกิดขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็เป็นพลังงานบุญพลังงานบวกที่เข้าไป เกื้อกูล มนุษย์ อ่ะมนุษย์ด้วยกันนะคะ เรียนเชิญค่ะเพื่อนๆ นั่งให้สบายๆค่ะ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้านะคะ หายใจเข้าก็รู้สึกว่าเราโล่งโปร่งเบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลายค่ะ รู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อม คลายคอบ่าไหล่ระหว่างคิ้วนะคะ อมยิ้มได้ค่ะ ถ้าอริยบทได้สบายๆค่ะ สาธุสาธุนะคะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งเนื่องจากอาจจะมีหลายๆท่านที่ที่ อ่า จิตสงบในในขณะหนึ่งนะคะ อ่าไม่ว่าจะเวลาใดค่ะ จะกี่ลมหายใจค่ะ จิตสงบชั่ว ช้างพับหู งูแลบลิ้น แม่ไก่ก้มกินน้ำ ก็เท่ากับเพื่อนๆสร้างพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสายใจ คุณโมนิก้าเฮาส์ คุณบามา สวัสดีนะคะ คุณเรียวมีสอง สวัสดี คุณสุทธิดา สวัสดีคุณนรามินค่ะ สวัสดีคุณ เครัน คุณยูซิเล คุณสมัยโฟน คุณแคนดี้แมน คุณแคนนาแมน คุณณัฐฐา คุณบามา สวัสดีนะคะ คุณแขก คุณ เอ็ม เอ็ม โมบาย คุณผมคนไทย คุณณัชชา คุณวิภาวัน คุณเอกสิทธิ์ คุณสมวง คุณกฤติยา สวัสดีค่ะ คุณวรพงศ์ คุณวินัย คุณปัญญา คุณกนกวรรณ คุณออปโป ออปโป คุณแอนจิลัส สวัสดีนะคะ คุณอภิญญาอุดขาว คุณอาพร คุณสมพันธ์โพธิดา สาธุ สาธุสะ ไม่สามารถบอกได้หมดเลย ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ ทั้งที่เอ่ยนามและมิได้เอ่ยนาม ขอบพระคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจ ทุกๆการสนับสนุนน้อมขอบพระคุณด้วยจิตนะคะ ขอเพื่อนๆรับไปร้อยพันเท่าหมื่นแสนทวีนะคะ ก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ขอประทานอภัยนะคะเพื่อนๆก็จะมีคลิปที่มันแบบอัดแล้วแต่งงว่าเสียงไม่มีแต่ก็เขามาแล้วก็ลงให้เขาเถอะนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆด้วย แล้วก็เสียงที่เบาเพราะว่าออกนอกสถานที่ <laughs> ไปอยู่ในออฟฟิศแห่งหนึ่งก็เลย กระซิบกระซาบนิดนึง ก็ขออภัยจริงๆค่ะ คือแบบ อยากใช้เวลาทำได้ก็ก็จะจะทำมาค่ะนะคะ ก็ก็ขอประทานอภัยด้วยเพื่อนๆก็ใช้วิธีอ่านในความหมาย จาก เอ ไอ แทนแล้วกันนะคะ อันนั้นอาจจะเป็นเป็น เป็น สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อสารกับเพื่อนๆทางนั้นก็ได้นะคะ ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่กรุณาบอกมานะ ก็คนลาวใช่ไหมคะ ค่อยขอสมาอภัยนะคะสำหรับคนลาวด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทั้ง เพื่อนๆคนไทย เพื่อนคนลาวและเพื่อนที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ติดตามกันด้วยนะ แวะมากันบ่อยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อธิษฐานกันเลยค่ะ เพื่อนๆอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยค่ะ ข้าพเจ้าขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของ คุณของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันที่เสด็จ องค์ที่เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในอดีต ปัจจุบันและจะเสด็จอุบัติขึ้นในอนาคต อันมีสมเด็จปฐมเป็นองค์ประธาน ข้าพเจ้าขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของคุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์เจ้า คุณพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาล สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ภูมิเทวาเจ้าที่ตายายเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่ปู่สมเฝ้าทรัพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณคุณปกปักรักษาเรา ขอให้ทุกดวงจิตได้รับคำทำนายนี้เป็นประโยชน์ แก่เพื่อนมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทิน สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอให้เพื่อนได้รับไปแต่พลังบุญพลังบวกนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเวลาใดนะคะ จะเป็นผู้ใดคลิปนี้เป็น random random และ timeless นะคะไร้กาลเวลาแล้วก็เป็นการสุ่มเฉพาะเจาะจงพลังงานอาจจะตรง ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ตรงหรืออย่างไรก็ตาม จะเป็นพลังงานที่มีประโยชน์แก่เพื่อนๆอย่างแน่นอน เพื่อนๆเอาสายสัญญาณนี้ไปรวบรวมกับสายสัญญาณอื่น ที่เห็นคลิปอื่นๆที่เด้งมาหรือ อ่า สิ่งที่เอ่ยกับเพื่อนๆรอบข้างเพื่อนๆนะเขาจะมาส่งสัญญาณบอกเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูแล้วก็ ถ้ามองไปที่นาฬิกาอ้าวเป็นเลขซ้ำๆของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ เชื่อถือในเซนส์ของเราใน higher self ของเราก็ทำตามคำตอบนั้นไป ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยวางจางคายไปก่อนมันก็มีสิทธิ์ที่ที่จะจะบิดเบือนไปโดย พลังงานหลายๆพลังงานมันมันไม่ไม่สามารถ เอ่อ ควบคุมได้ทั้งหมด มันเป็นพลังงานของบุญเก่ากรรมเก่ากรรมดี กุศลอกุศลหลายสิ่งหลายอย่าง อุเบกขาหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมันมารวบรวมกันเป็นพลวปัจจัยให้ให้สิ่งนั้นเกิด แต่ต้องเชื่อมั่นว่ามันเกิดแล้วมันก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ต้องดับ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันไม่มีสิ่งใดที่เกิดมาถาวรแล้วก็ไม่ดับเลย มันมันมันทั้งสังขารและก็วิสังขาร สังขารที่เป็นธรรมชาติ ขันธ์ห้า อ่า ร่างกาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆ หรือวิสังขารที่เป็นธรรมชาติที่พุทธองค์ค้นพบ ที่มันไม่เกิดไม่ดับ ที่เป็นผู้รู้ที่ไม่ใช่เรารู้ สิ่งนี้เขาจะอยู่กับเรา ด้วยคุณงามความดี คือขอบพระคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณงามความดีจริงๆ เพื่อนๆ ต้องบอกเลยว่า อ่า มนุษย์เกิดมาแล้วเนี่ย เอ่อ เกิด เราเกิดมาทำไมเหรอ เกิดมา เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นความทุกข์แล้วนะ เกิดมาพบสุข พบสุข พ้นทุกข์ ไม่ต้องมากลับมาเกิดอีกนะ ระหว่างที่เราอยู่ เราก็ทำความดีนะ ทำความดีแล้วเว้นความชั่วนะคะ มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้ว <laughs> เราสิ้นชีวิตไปมันก็เหลือไว้แต่คุณงามความดีนะ จะปรับกายสังขารนี้นะ สมบัติต่างๆที่มีนะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นสมบัติใดๆนะ มนุษย์สมบัติ บริวารสมบัติ ทรัพย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ จักรวาลสมบัติต่างๆ แม้กระทั่งนิพพานสมบัติเองก็ล้วน ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานทั้งสิ้นนะ เอ่อ เป็นพลังงานทั้งสิ้น มันเป็นสังขารทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์บอกว่าอะไรที่มันมีอาการนะมันก็ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาเลย ก็ช่วงนี้ก็จะมีพลังงานของครุครูบาอาจารย์มานะ ก็ในการปฏิบัติภาวนาทำสมาธินี่แหละ สร้างความเพียรนี่แหละนะ พลังงานของคุณงามความดีที่เพื่อนๆมี เพื่อนๆเป็นผู้ที่ชอบปฏิบัติธรรมเนาะ ชอบอ่ะให้ทำทานอยู่เสมอ บอกได้เลยมันไม่มีวันไหนไม่ทำเนาะ จิตมันไปแล้วมันโน้มไปตรงนั้นแล้วจิตมันอยากให้ จิตเป็นผู้ให้ เป็นทานที่เกิดในปัจจุบันขณะ เป็นทานที่เกิดในทั้งสามอย่างอดีตปัจจุบัน เป็น เป็นจิตที่ให้ จิตสูงส่งอ่ะ เป็นทานที่เพื่อนๆให้ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์อะค่ะ มันมีผลมากนะคะเพื่อน เรียกว่าจิตที่เศร้าหมองกลับผ่องใสได้เลยนะในการทำทานนะคะนะ คือเขาบอกว่าท่านครูบาคารุครูบาอาจารย์บอกว่าเมื่อบุคคลใดให้ทานจิตที่เต็มไปด้วยความโลภหยาบกระด้างมุ่งไร้เห็นแก่ตัวทุกข์ระทมซึมเศร้าจะกลับเป็นจิตสูงส่งอ่อนโยนนุ่มนวลสงบอบอ้อมอารีผ่องแผ้วและเบิกบานค่ะเพื่อน จิตผ่องใสเบิกบานจริงๆแล้วมีกันทุกคนนะจิตผ่องใสประภัสสรเนี่ยมีกันทุกทุกคนเลยค่ะนะคะ เราเราปฏิบัติภาวนาเขาก็จะโผล่ขึ้นมามัน ให้มั่นใจ มั่นใจในตนเองนะว่าพลังงานของตัวเองเนี่ยสามารถยับยั้งกิเลสใดๆได้นะยับยั้งกิเลสใดๆเพราะฉะนั้นปฏิบัติไปสมาธิภาวนาไปนะคะ จะสามารถสำเร็จสำเร็จผลได้คารุครูบาอาจารย์มา <laughs> ถ่ายทอดวิชาคือเพื่อนๆเป็นคนชอบศึกษาชอบศึกษาหาความรู้เนาะความรู้ใดๆที่มี ความรู้ใดๆที่มีก็มักจะแบบ อ่าศึกษา เพราะว่ามันอย่างเช่น หลายๆท่านนะศึกษาหาความรู้จาก YouTube มั่งจากการอ่านหนังสือ ธรรมะบ้างหลายๆท่านสวดบทสวดมนต์นะคะบทสวด ชินบัญชรบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิบทสวดพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบทสวด หลายๆบทสวดเลยนะคือยอดพระกันไตรปิฎกเนาะคือสวดเป็นประจำสวด อ่าบทสวด พาหุงมหากาบทที่สวดเป็นประจำเรื่อยๆหรือหรือนึกนึกจิตจิตผู้รู้ก็จะน้อมน้อมสวดมนต์ตลอดเลยจิตว่างจิตจิตเบาสบายจิตใส ขับรถไป ก็จะมีบทสวดผุดขึ้นมาจากผู้รู้นี่แหละ จะบังเกิดลาภผลมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะเพื่อนๆดังมีสมบัติจักรพรรดิติดตัวเลยนะพลังครอบจักรวาลเลยนะ ถ้าเน้นบทพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยคือปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดีมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมด้วยเพิ่มบุญบารมีแก่สรรพวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้นคือบทสวดพร้อมกับแผ่เมตตาไปด้วยบอกได้เลยว่าแบบ คือเราเห็นเราเราเราจะทราบเลยว่ามันคล่องตัวมันสำเร็จทุกเรื่องแล้วมันมีกำลังบารมีอะเพื่อนๆพลังงานที่เขาไม่เคยได้รับไม่ได้เคยได้รับการแผ่เมตตาเลยเขาก็จะได้ จะได้จากเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะนะที่เพื่อนๆให้ให้แบบไม่มีประมาณเนี่ยแหละค่ะนะ พลังสถิตอันนั้นอ่ะจะทำให้เพื่อนๆอ่ะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือมีถึงมีบริวารเนี่ยมีกำลังบารมีจริงๆเรียกว่า อืม มันมัน มันเป็นไปในลักษณะของสายน้ำที่ไหลเรื่อยๆเลยอ่ะถ้าจะเป็นลักษณะของ ของความความความมั่งมีเนาะความมั่งมีคือ เป็นผู้ที่มีความรักนะ อ่า มีความรักความเมตตาเนี่ย เห็นไหม เมตตารักเมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหาร เพราะนั้นก็คือบริวาร มีบริวารอยู่ด้วย มีบริวารมาห้อมล้อม มีบริวารที่คอย อยากเป็นมิตร อยากดูแล อยากส่งกำลังใจ เป็น เป็นพลังงานแบบนี้เลยนะคะ ขออภัยนะคะ ขอขยับนิดนึง พลังงานที่แม้แต่มนุษย์และอมนุษย์อยากอยากส่งอยากส่งส่งพลังงานดีๆให้อะค่ะนะ คือ เพื่อนๆเป็นผู้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบันและการเบื้องหน้าอย่างแน่นอนเนาะพลังงานจากพยานาโลกที่ออกมาเป็นพลังงานที่ที่ครุครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิชาแล้วก็มีพลังที่สถิตอยู่ บอกได้เลยคุณงามความดีเนี่ยเป็นเศรษฐีเนี่ยภาพนี้เศรษฐีไงเศรษฐีที่ที่ที่บอกก็ไปดูนะคะเศรษฐีเศรษฐีตรงเศรษฐีอบันแดนนะคะเป็นเศรษฐีที่ที่มีแล้วก็เกื้อกูลผู้อื่น เป็นพลังงานที่เพื่อนๆท่านไหนได้ดูคลิปก็ก็ไปเม้นไว้ให้อนันตจักรวาลแล้วกันนะคะ ก็จิตของผู้ให้จะเต็มไปด้วยอุเบกขาไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณค่ะนะว่าเราไม่ว่าใครจะวิพากษ์อย่างไรก็ตามเพื่อนๆมีคุณงามความดีอยู่ติดตัวกับตัวเองอยู่เสมอเนี่ยมีแบบออร่าแห่งแสงสีทองเลย อันนี้ครูบาอาจารย์ก็ถ่ายทอดวิชาก็เป็นแสงสีทอง ทานศีลภาวนามิได้ขาดอยู่แล้วนะพลังงานจึงส่งให้พลังงานความรักความเมตตามันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณอยู่แล้วส่งส่งส่งมาทุกทิศทุกทางเลยนะคะเอ่อมันเกื้อกูลเพื่อนๆเพราะว่าฝึกฝนเจริญพรหมวิหาร มันเป็นสิ่งที่ที่เพื่อนๆให้ทานให้ทานด้วยศรัทธาอย่างอย่างพลังงานอย่างแจกข้าวกล่องที่ออกมาเนี่ยขอโทษนะคะมันหลุดเฟรมไปพลังงานอย่างแจกข้าวกล่องที่ที่หลุดที่ออกมาค่ะมันเป็นการการให้ทานด้วยศรัทธามันเป็นการรักษาศีลอยู่ทุกเมื่อมันเป็นการยินดีจะเจริญภาวนาที่จะเจริญภาวนานี่ก็เป็นอานิสงส์ของทานจริงๆด้วยอะเมื่อเมื่อเราให้ทานด้วยศรัทธาแล้วก็รักษาศีลเจริญภาวนามันก็มันก็ได้ได้รับคืนมาไม่ไม่รู้กี่เท่ากี่ทวีอ่าพลังงานบอกอีกแล้ว <laughs> รอคอย <laughs> พลังงานบอกให้รอคอยนิดนึงนะรอคอยนิดนึงอ่าอธิษฐานกันค่ะเอาตกเลยรอคอยเรื่องอะไรคะว้าวรอคอยสวรรค์สรรสร้างและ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  โหชโลมใจ คือ ครูครูบาอาจารย์แบบเข้าใจแหละ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจออะไรมานะ สิ่งที่สิ่งที่เบื้องบน ท่านท่านรู้อะแต่มันมันมันคงมีเหตุมีปัจจัยของมันอะเพราะฉะนั้นอะเนี่ยสังเลยนะ สังแล้วมีใบใบโพด้วยพลังงานที่ บอกเลยว่าแบบสังนี่จริงๆหอยสังเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะราชพิธีพราหมณ์ใช้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะพระอาเป็นเป็นเป็นพลังงานที่ที่บอกเลยว่าเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ผ่องใส อุ้ยเก้าแปดแล้วสวรรค์สรรสร้าง เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาแซวว่าเก้าแปดเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มาจังเลยมาจังเลยนะอ่า มีมีเพื่อนๆรู้เพราะแอบบอกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งเออเป็นเลขที่บ้าน เลขที่บ้านบอกก็ได้เก้าสิบแปดทับเจ็ด เก้าแปดเจ็ดนะเป็นเลขที่บ้าน คือ บอกเลยว่า อืม รอนิดนึงแล้วกันท่านให้รอก็รอ ท่านให้รอก็รอไหนดูเลขสิเลขรอ สี่สามนี่แหละที่บอก สี่สัปดาห์สี่เดือน จากนี้เป็นต้นไป เพื่อนๆรออะไรอยู่ถ้าถ้าสิ่งที่เพื่อนๆรออยู่อ่ะจะมีระหว่างที่รอก็จะมีแบบครุครูบาอาจารย์อยู่ด้วยคอยชุบชูใจคอยชโลมใจแล้วก็ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ปฏิบัติไปแล้วก็ ให้ทานไป ทานให้ทานไปเนี่ยแจกข้าวฟรีให้ทานเอ้ยเลี้ยงสัตว์นี่ไงเพื่อนๆที่เพื่อนๆพลังงานของที่เพื่อนๆชอบแบบดูแลสัตว์เนี่ยกลับมาเกื้อกูลแล้วเนี่ยเลี้ยงสัตว์ให้ทานสัตว์ให้ข้าวกล่องเนาะเออสิ่งที่ทำอยู่อะค่ะทำไปเถอะค่ะก็ทำต่อไปอะค่ะ อืมนี่ยิ่งมีออกพรรษาก็จะมีลงทานกฐินใช่ไหมคะสาธุอ่องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะได้น่าน่าจะมีหลายๆท่านเลยแหละออกลงทานกฐินนะของเราก็จะออกเดือนหน้าค่ะ ว้าว เอ่อ น่าจะมาบอกถึงการปฏิบัติสมาธิภาวนาในช่วงนี้ลืมตาสมาธิ ด้วย มองดูเปลวไฟอะค่ะนะลืมตาสมาธิโดยการดูเปลวไฟดูเปลวเทียนหรือหรือหลอดไฟก็ได้นะคะ จิตจะเข้าสมาธิได้ง่ายมากอะค่ะเพ่งพินิจคือ มันเป็นสมาธิเร็วมากนะคะเพราะเพราะการปฏิบัติภาวนาที่มาต่อเนื่องยาวนานจิตเพื่อนๆบริสุทธิ์และอ่อนโยนแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะหลุดพ้นจากข้อจำกัด ความ ความคับแคบความหยาบหยาบกระด้างต่างๆมันมันมันหลุดหลุดออกไป จิตที่แปดเปื้อนพวกนั้นมัน หลุดออกไปด้วยด้วยทานเจตนาของการให้ทานที่ให้บ่อยๆนะทำไปบ่อยๆทำไปบ่อยๆก็ ปึ้ง เนี่ย พอการปฏิบัติมากๆเข้าอ่ะ รู้เลยถ้าถ้ามีสิ่งที่เป็นด้านมืดมากระทบเนี่ย รู้ รู้ไว บางทีรู้ก่อนที่มันจะมากระทบด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติของเพื่อนๆอ่ะ มันไวขึ้น สิ่งที่แตกต่างกันก็คืออะไรมากระทบแล้วปล่อยวางได้ไวนะคะ นั่นคือการการปฏิบัติที่ที่ไปได้เร็วได้ไว คารุครูบาอาจารย์ที่ที่อยู่ในระดับสูงๆ ท่านปล่อยวางได้เร็วและปล่อยวางได้ก่อนที่มันจะมากระทบ คือเรียกว่าวิมุตติหลุดพ้นของแท้เลย <laughs> อันนี้สงอันนี้สงของสิ่งที่ทำมาเนาะ เจตนาที่บริสุทธิ์อะค่ะนะ มันกำลังทำหน้าที่ของมันแหละนะ ตามหน้าที่ของมัน ช่วงนี้ก็อาจจะมีอาการทางด้านศีรษะ เพราะมันเป็นการปรับเปลี่ยนพลังงาน ว้าว คู่ทรัพย์ อืม นะคะ abundance จริงๆ ดูจากภาพก็รู้ สบายๆเลยนะ เป็น เป็นคู่ เป็นผู้ที่รักกัน แล้วก็ อ่ะ มี มี คือ คือไม่ได้ธรรมดา ดูนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้หลุยอ่ะ คือเป็น เป็นผู้ที่ไม่ธรรมดาแล้วกันนะ อ่า เป็นผู้ที่มีค่าใน ใน ในจิตด้วย แล้วก็ในรูปลักษณ์ภายนอกด้วยนะ มีค่า มีคุณค่าค่ะ มีคุณค่า อ่า สร้างคุณค่าให้ตัวเอง แล้วก็ผู้อื่นด้วยนะ พลังงานของคุณความดีเนี่ยค่ะเพื่อนๆนะ มันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เป็นพลังงานที่เพื่อนๆจะได้มีชีวิตที่ดีงาม และช่วยผู้คนได้อีกมากมาย ให้มีชีวิตที่ดีงามเหมือนกับเพื่อนๆเลยนะคะ เช่นว่าหลายๆท่านก็บริจาคเนาะ บริจาคเรื่องอะไรอะที่พักปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาฝึกสมาธิวิปัสสนา ก็จะช่วยให้พบความสุขสงบ ช่วยผู้คนอีกมากมายได้พบความสุขสงบด้วย เพราะว่ามันเป็นที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ อืม ก่อนให้ทานผู้ให้มีความสุข ในขณะที่ให้ก็มีจิตเลื่อมใสนะ เพราะมันเป็น เป็นพลังงานของทานที่ออกมา มันถึงถึงเกื้อกูลให้เพื่อนๆได้รับซึ่งความก้าวหน้าในการปฏิบัติด้วย ได้รับพลังงานจากครุครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็คุณงามความดีเนี่ย เนี่ย เป็นเศรษฐีอยู่ใบแรกเลยที่โผล่ออกมาเลย ความรู้นะ ช่วงสำคัญ คือนี่เป็นช่วงสำคัญในชีวิตของเพื่อนๆเลยนะ ที่เพื่อนๆน่ะศึกษาหาความรู้ต่างๆมากมาย แล้วนำไปปฏิบัติ เจตนาอันบริสุทธิ์นี้แหละค่ะนะ ที่มันจะเป็นผลเกื้อกูลให้เพื่อนๆเบิกบานอยู่เสมอนะ จิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกของของทานศีลภาวนาค่ะ คือมันน่าปลื้มใจเนาะ มันน่าปลื้มใจ เพราะเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์จริงๆค่ะ ก็ ใต้สำรับกันหน่อยเนาะ เย้ มองเห็นช่องทางนะคารุครูบาอาจารย์ท่านก็ให้อ่ะ เพื่อนๆกำลังดูคิดหวังสิ่งใด อยากจะทำสิ่งใด ก็อธิษฐานไว้ค่ะนะ เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ต้องรอใครนิดนึงแล้วกัน ปฏิบัติไปเพียรไปค่ะนะ ทานศีลสมาธิภาวนาออกมาครบนะ คุณงามความดีต่างๆที่เพื่อนๆมีค่ะนะ เบื้องบนท่านจัดให้อยู่แล้วเนาะ เนี่ยเป็นคุณงามความดีที่เพื่อนๆมีเลย เพราะฉะนั้นขออ่าท่านก็ส่งส่งพลังให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมั่นใจค่ะ เดินต่อไปเลยนะ สิ่งที่ทำอยู่ดีแล้วชอบแล้วถูกต้องแล้ว ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นค้ำชูเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะ ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ จักรพรรดิสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินค่ะ สาธุสาธุนะคะ ดีงามค่ะ